เนาะก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนนะครับ
ครับ
ก็ พักหนึ่งแล้ว แล้วก็ วันนี้ก็สนุกสนานได้เจอกับศิลปินท่านอื่น ๆด้วย
ครับ
สนุกยังไงสนุกยังไง
อ่า
เดี๋ยวเอ้าไปมาเ
อ่า
อะไรอยู่ดีก็ส่ง
อ้า
เอ๊ะเดี๋ยว
อะไรกันมาก็ไม่รู้
ดีมากดีมากพี่พี
เรื่องความสนุกต้องให้พี่เจนนี่เป็นคนโชว์ครับ
อย่ามาเล่นกับ
เดี๋
เฮ้ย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 
ยว โหแล้วทำได้จริงด้วย
เต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย
เต้นเพลงไหน
อย่ามาเล่นกับไฟ
มา
ได้ผมเชื่อว่าน้องทำได้มาเอาทุกคนช่วยร้องกันไปด้วยมา
พี่
พี่มา
พีลีดหน่อย
อย่ามา
เดี๋ยวขอ
1 2 3ก่อน
หนึ่งสองสาม
2 3
อย่ามาเล่นกับไฟ
เฮ้
ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่
เฮ้ เฮ้ เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ปลอดภัย
เฮ้
Just stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจ
เฮ้ เฮ้
แบบนี้ก็ไม่เอา
โอ้
'Cause I'm a fire boy fire
เออ เออ
เฮ้ย
boy yeah yeah เป๊ะ
โอ้โห
เจเน่
มาก
เจเน่
โอ้โห
คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมเป๊ะขนาดนี้
อ่า
มีเป๊ะกว่านี้อีกนะ
มีกว่านี้เหรอ
เดี๋ยวดูพี่โบเต้นครับ
อ่า
พี่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามอย่ามาเล่นกับไฟ
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่ามาเล่นแถวนี้เลยพ่อ
ร้อน
พ่อกลับไปเล่นกับลูกที่บ้าน
พ่อก็ว่าพ่อไม่ควรทำเลยคนนี้ อะไรนะ
บิวกินเหรอ
เขาเรียกว่าดาบนั้นคืนสนอง
เข้าตัวซะแล้ว เข้าตัวซะแล้ว
อ่ะไปด้วยกัน
เดี๋ยวเขาสอนไปด้วย
พี่สอนด้วย
อ่ะ อย่ามาเล่นกับไฟ เธอต้องถอดจริงสิ
เฮ้ย ตรงนี้เด็กเยอะตรงนี้เด็กเยอะ
ป้า
เด็กเยอะถูก
พอลูกๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณพี่โบนะฮะ
เหมือนมีบางคนอยากเล่นกับไฟว่ะ
นี่ตบมือ
ไฟมันร้อนนะ
เดี๋ยวให้พี่เต้นดีกว่าพี่เต้นได้ไหม
พี่กาดเขามาดูแล
เดี๋ยว
อ๋อ
อะไรก็ได้คิดภาพพี่ท่านนี้เต้นสิครับ
อ๋อ
ผมว่ามันต้องฝึกอีกเยอะ
โอเค
ครับ
ฝึกอีกเยอะ